อ่านี่นี่ครับนี่ โอ้มีเรื่องสนุกสนุกอีกแล้วครับนะที่สวนสมุยจุดชมสูงบ้านสะเกครับนี่ วันนี้ไปเล่นน้ำทะเลครับนี่โอ้ไปเล่นน้ำทะเลนี่ครับหาดท้องยางครับไปหาดท้องยางโน่นนไปรถนี่ครับนี่ครับแต่งตัวนี่ ใส่ชุดใส่ชุดนี่ครับใส่ชุดนี่ชุดวอร์มครับใส่ชุดวอร์มเสื้อเสื้อยืดครับเสื้อยืดนะแล้วก็มีเป้หน่อยนี่มีเป้หน่อยนะไปไปเดินเล่นน้ำทะเลครับมา โอ้ไปเล่นน้ำทะเลนี่ก็เยี่ยมมาเดี๋ยวไปชมมันดูโอ้ชั้นหนึ่งเลยนะเอาไปดูไปดูมาไปทางโน้นนะไปทางโน้นครับไปทางโน้นครับนะ ไปทางโน้นครับนะหาดท้องยางทางโน้นอยู่ใกล้สวนแล้วครับนะเดี๋ยวไปชมกันดูโอ้เยี่ยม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 เอาไปชมดูเอาไปโอ้โน่นไปน้องน้องเปานะก็ไปหมด โน่นไปคุณรัฐคุณเลย คุณวิทย์จ้ะไป น้อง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  อ่า น้องเจ้าน้องเจ้าน้องโน่นน้องยอดทิพย์โอ้
โอมา
น้องกุ๊กอ้าว
มาปลูกไปนั่งก่อน
ไปดูโน่นอาเซียอาเซียอาเซียไปอาเซียโอ้
เฮ้ยปานั่งข้าง
นี่นี่ นี่เข้ามาแล้วในรถ อาเซีย อาเซีย อ้าวนี่นี่โอ้โห เต็มที่เลย นี่ครับนี่ครับ นะกาแฟไปแล้วขอละอันแล้วครับกาแฟไปแล้วเนี่ยเต็มที่เลยนี่ครับ นี่ครับนะไปเดินเล่นวิวหาดกันนี่ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศในรถ ในบรรยากาศในรถโอ้ยันหนึ่ง
เอาน้ำใส่แก้วไปเลยนะป้านะ น้ำใส่แก้วไปเลยนะ
นี่บรรยากาศนี่
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดู เดี๋ยวไปดูกันนี่ เดี๋ยวเรากลับรถครับ เรากลับรถกันเลยกลับรถกลับรถ
หน้าไปหมด
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้เนี่ยหาดท้องยางครับใกล้ๆครับใกล้ๆสวน เดี๋ยวไปดูกันดูดู
แวะเซเว่นก่อนลูกซื้อน้ำแข็งคนละแก้ว
แป๊บเดียวก็ถึงนะ นี่ชมบรรยากาศเลย ชมบรรยากาศการเดินทางไปด้วยโอ้ดีครับ โน่นโน่นน้อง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 กุ๊กอยู่ข้างหน้า เออ เออ เนี่ย นะ จะไปซื้อข้าวออกไปกินกันก็ได้ครับเนี่ยอยู่ตลาดตรงนี้เองครับ นะตลาดตลาดอยู่ตรงนี้เอง อยู่ใกล้ครับตลาดไม่ไกล
ได้กันนะแก้วว่าสินะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับโอ้จะหนึ่งเนี่ย น้องน้องน้องเปาน้องเปา น้องเปา
น้ำแข็งคนละแก้วพอนะ
อ๋อเจ๋วเลย นี่ครับวิ่งแป๊บเดียวเนี่ย สองประมาณไม่น่าจะเกินห้านาที นะ ไม่น่าจะเกินห้านาทีก็ถึงถึงนอนแล้ว หาดท้องยางครับหาดท้องยาง นะ นะ ไปทางไหนไปทาง
แล้วเจ้าน้ำอะไรเจ้า
เอาน้ำส้มไหม
ไปทางนี่นะ
น้ำส้มอีกไหม
ไปทางที่นาไง
หรือจะน้ำโค้กแทนอ่ะ
ส้มมาโคกฟิ
ว่า ว่าว่าเอาน้ำผสม
อ้าว แวะซื้อของด้วยนะ
น้ำผลไม้
อ่า
น่ะอันนั้นน่ะน้ำน้ำเขียว
แวะซื้อของที่เซเว่นอะไรก็มีที่ตลาดก็มีครับนะ
เอาน้ำเขียวดีกว่าเจ้า
โอเค
น้ำเขียวนะ
โอ้บรรยากาศเนี่ย
ไม่อยากกินน้ำเขียวอ่ะ
บรรยากาศมาเที่ยวมาเที่ยวพักผ่อนไม่ได้
น้ำเขียวหรือว่าน้ำแดง
น้ำเขียว
โน่นอยู่นะ โอ้ นี่เนี่ยโชว์รูมโตโยต้าอยู่นี่ นะ มีโชว์รูมรถรถก็เยอะครับที่นี่นะ นะ เออมีฟอร์ดก็มีโตโยต้าฟอร์ดอยู่ใกล้บ้านครับถ้าโชว์รูมฟอร์ดอยู่ใกล้บ้าน นะ นะ ตัดไปก็เป็นเป็นโชว์รูมยามาฮ่า นะ โอ้โหแจ๋วเลย นะ นี่ ร้านขายของนะ นะ โอ้โห แจ๋วอ่ะ นี่แวะตรงนี้ ไปตรงนี้ก็ไปทางที่นาครับเนี่ย โอ้ นะวิ่งไปสักพักก็ถึงครับ
ไม่ได้เอาน้ำเปล่ามาเลย
นะ
ไม่ได้เอาน้ำเปล่ามาเลย
เฮียซื้อเซเว่นใช่ไหม
อ่า
ไม่ได้เอาน้ำเปล่ามาเลยไม่เป็นไรไม่
ตรงนี้ เหมือนทางโน้นตลาดเนี่ย ไปทางโน้นตลาดเนี่ยนี่แวะแวะไปทางนี้แล้วนะไป
มาจอดเซเว่นแป๊บหนึ่ง
ทางนี้ไปทางที่นาครับ
จอดตรงเนี้ย
นี่นี่ นี่นี่เซเว่นอยู่นี่
โอ้โห
นะ
สวัสดี มีคนขายน้ำแข็งใส
นะ
นะ
ข้างหลังนั้น
ร้านสะดวกซื้อครับร้านสะดวกซื้อเยอะนะ
ข้างหลังน้ำแข็งใสนั้น
เอานี่พอแล้วธรรมดา
นะ นะ
สวัสดี
โอเคนะ
มีคนขายข้างน้ำแข็งใสอยู่ข้างหลังข้างเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปถึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงถ่ายอีกทีโอเค โอ้เดี๋ยวไปซื้อของนะครับไปซื้อของก่อน นะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับนะโอเคแค่นี้ก่อนนะโอ้เยี่ยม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 ไปดูครับมา ไปซื้อของนะ
ตามมานั่งได้ครับ
โอ้ วันนี้วันนี้หอยได้ชิบหาย เอามาเลย